สวัสดีจ้าแอดมิน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 5 6 1 0 3 9 นะคะ เม็ดเดียวนะคะ แอดมินชอบ 0 กับ 1 นะคะ ใครชอบ 1 รูด 1 ได้นะคะ ใครชอบ 0 รูด 0 นะคะ จะฟันไปที่ 0 นะคะ จะเป็น 0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8 09 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ จะเป็น 07 06 01 05 นะคะ แล้วก็จะเป็น 02 นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า